นะอนาจัง เป็นนกแก้วที่มันเลี้ยงด้วยกันแล้วเสียไป อยู่กับน้องเนี่ย อนาจังไปไหนล่ะ อนาจัง อืมยังอยู่กับพอลลี่นกแก้วตัวนี้ชื่อพอลลี่ครับ มีคู่เขาชื่ออนาจังแต่เสียไปแล้วไปไหนไปกันเนาะ